พี่น้องเมนูต้มซั่วกบครับพี่น้องต้มซั่วกบแซ่บจัดไป แซ่บหลายพี่น้อง ตายกบพี่น้องวันนี้ ย่างกบครับพี่น้อง จัดไปสองเมนูต้มซั่วกับย่างกบครับ สวัสดีครับวันนี้พรานโป๊ยสายล่ามารายงานโต๊ะครับผม จัดไป สวัสดีครับวันนี้พรานโป๊ยสายล่าว่าสิมาเฮ็ดเมนูต้มซั่วกบกับย่างกบจิ้มน้ำจิ้มรสเด็ดครับพี่น้องก็ติดตามพรานโป๊ยไปเลยครับจัดไป ไปเมืองตัดภาพไปครับ ครับพี่น้องครับวันนี้พรานโป๊ยสายล่าก็มาเฮ็ดเมนู ต้มซั่วกบครับพี่น้อง ติดตามครับ กบพรานโป๊ยเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องแล้วก็ ใบกะเพรา ใบผักแพรวต้นหอมกับข่าตะไคร้ครับเพื่อสิต้ม ให้มันกัดคาวครับพี่น้อง จัดไป อันนี้ก็อีกเมนูหนึ่งครับพี่น้อง อันนี้ย่าง ครับอันนี้ก็พริกเราตำเป็นเครื่องแกงของเราเรียบร้อยแล้วพี่น้องอันนี้ย่างครับไว้ย่างโดยเฉพาะครับพี่น้อง ย่างจิ้มน้ำจิ้มครับพี่น้อง กรุบไปก่อน ตามครับน้ำเดือดแล้วพี่น้องจัดไป น้ำเดือดแล้ว จัดไปพี่น้องเอาข่าหอมใส่แล้ว เอาข่าเอาหัวหอมใส่แล้วพี่น้อง ครับ ใบมะขามครับพี่น้อง แล้วใบมะกรูด รอสักพักหนึ่งพี่น้อง ตามครับพรานโป๊ยสลัดไปเลยครับ ตาแสบบ่พี่น้องวันนี้เมนูต้มซั่วกบครับพี่น้อง ตามเลยครับ รอให้น้ำมันเดือดครับพี่น้องจัดไปเลยครับ จัดไปพี่น้อง กบพี่น้อง ใส่ละ ผักนึงครับพี่น้อง ครับพี่น้อง รอให้น้ำเดือดให้กบมันสุกกันนะพี่น้อง ต้มแบบง่าย ต้มแบบง่ายพี่น้องใส่ใบมะขามใส่ต้นหอมใส่ตะข่าตะไคร้ครับกินแบบแซ่บๆพี่น้อง เหมือนครับ เมนูต้ม ซั่วกบครับพี่น้องติดตามกับพรานโป๊ยสายล่าไปเลยครับ จัดไปพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องพดแล้วพี่น้อง เตรียมเอา พริกที่เราตำไว้เรียบร้อยพี่น้อง ปอกสิคนละ จัดไปพี่น้องนี่ ครับแซ่บแล้วพี่น้องติดตามพันโป๊ยสายล่าไปเลยครับเมนูต้มซั่วพี่น้องต้มซั่วกบ ซั่วกบพี่น้องจัดไป จัดไปครับพี่น้อง สุดยอดป่ะพี่น้อง ก็รอประมาณสัก15 นาทีหรือ20 นาทีคงสิสุกแล้วพี่น้องครับติดตามพันเปิดสลัดไปครับมาแซ่บกันกันพี่น้องแซ่บหลายจัดไป สุดแล้วชิมนะ ถ่ายชิมมันใกล้ๆเนี่ย ขึ้น อ่ะ ชิมมันพี่น้อง บ่ค่อยแน่ใจ อีกทีนึง สุดยอดพี่น้องมันนี่เมนูต้มซั่วกบ เทใส่หม้อแล้วพี่น้อง อย่างวะ ไข่ไก่ จัดไป ไข่กบแล้วลูก สุดยอดพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พรานโป๊ยสายล่านะครับพี่น้องวันนี้ต้มซั่วกบ ตามเลยครับ สุดยอดยังอีกเมนูหนึ่งครับพี่น้องย่างกบ ครับพี่น้องวันนี้ก็ถึงเวลาแล้วพี่น้อง ย่างกบครับพี่น้อง เมนูหนึ่งย่างกบครับต้มซั่วเสร็จแล้ว มาย่างกบครับ เดี๋ยวแซ่บๆกับพรานโป๊ยสายล่าครับ จัดไปพี่น้องนี่ต้มกบครับแซ่บๆ ต้มซั่วเสร็จแล้วก็มาต้มมาย่างกบครับ ครับ อย่าลืม กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้พรานโป๊ยสายล่าเด้อพี่น้อง ก็คลิปนี้คงสิจบเพียงแค่นี้ครับ ครับเมนูหนึ่งเมนูย่างกบ กินกับต้มซั่วครับพี่น้องติดตามเลยครับ มื้อนี้เมนูต้มซั่วครับพี่น้องแซ่บหลายซั่วกบ จัดไป